สวัสดีครับ
ครับ อ่าวันนี้นะครับครูมีกิจกรรมให้ทำนะครับ กิจกรรม STEM ศึกษานะครับครูให้เราเนี่ยนะครับออกแบบรถพลังงานยาง นะครับโจทย์คือออกแบบรถพลังงานยางนะให้วิ่งได้ไกลที่สุดนะครับกลุ่มไหนวิ่งได้ไกลสุดเนี่ยครูมีคะแนนให้ นะครับแล้วก็ให้เยอะกว่ากลุ่มอื่นด้วย
ว้าว
นะครับ STEM คืออะไรนะครับ ก็คือใช้หลักการวิทยาศาสตร์ นะครับ มาบูรณาการในการสร้างชิ้นงาน แล้วก็เทคโนโลยี Engineering วิศวกรรม สุดท้ายคณิตศาสตร์เรามีการคำนวณด้วยนะครับ ในการสร้างชิ้นงานนี้ขึ้นมา โอเคนะครับ ทุกคนครูให้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ในการสร้างชิ้นงานนี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็ทดสอบทั้งหมดสามรอบสามครั้งนะครับ เอาครั้งที่ดีที่สุดนะมีแก้ไขชิ้นงานด้วย โอเคไหมครับ ตามนี้เนาะดังนั้นเริ่มทำได้เลยนะครับ โอเค นะครับ เอานะครับ ต่อไปเป็นการทดลองนะครับ เราทดลองทั้งหมดสามรอบนะครับทุกคน โอเคไหมสามครั้ง เอาครั้งที่ดีที่สุดนะครับ เวลา อย่าลืมจับเวลาด้วยนะในทดลองนะครับ คราวนี้รถชื่ออะไรนะ เหลืองสะอื้นนะครับเหลืองสะอื้น เดี๋ยวถ้าพร้อมฟังสัญญาณนะ นะครับ แล้วเดี๋ยววัดระยะให้นะครับได้ไกลเท่าไหร่นะครับอย่าลืมจับเวลาด้วยนะครับ เพราะเราต้องคำนวณหาความเร็วด้วยนะครับ
วิ
อ่าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ว้า
อ่าให้ครูให้ครู
มืดด้วย
ครูเอาท้ายล้อนะ กลางล้อกลางล้อ สองร้อยสิบสี่เมตรสองร้อยสิบสี่เซนสองจุดหนึ่งสี่เมตร
ไม่แรงนะ ไก่
สองจุดหนึ่งสี่เมตรเวลาเท่าไหร่
เฮ้ยเขาได้สองทุ่มได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งเนี่ย
สองจุดหนึ่งสี่เมตร
ไอ้ดวงไปลองนี่น่ะ
เดี๋ยวนะ
สวิต
ไม่เหลือ วิทย์
แปลว่าจะ
อันนี้เป็น
ติดกาวด้วย
อ่าโอเคครั้งแรกเสร็จแล้ว อยากไปโมเพิ่มไหมเดี๋ยวมีแผนเอาเลยต่อได้เลย
โม
โมต่อ